นางเอกสาวสวยไม่เจอนานมากเนาะเรด้านานมากสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่เจอ
เรดาเสียงอีสานค่ะ
ใช่ไม่ได้เจอนานมากเนาะสวยขึ้นเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะสมัยอยู่กับพี่จานชัยพี่จานชัยจำได้ไหม <laughs> นี่เออเนาะตอนนี้โตขึ้นนะ
ตอนนั้น อันนี้เป็นสาวแล้วอันนี้เป็นสาวแล้วค่ะ
เป็นสาวแล้ว เอาอยู่ที่นี่มากี่ปีนะ
อยู่เข้าเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
อ๋อก็เป็นนางเอกสวยนี่เห็นไหมเออดีเจวาบอกว่าสมัครเป็นนางเอกได้หรือเปล่า ตัวเล็กไปเนาะเออตกรอบแรกไป
ได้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 หมดได้หมด
ตกรอบแรก เลยนะบอกว่าฟังแต่วิทยุแล้ว ตอนตอนแรกพูดไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะ แต่แอบปิดไมค์นะ เพราะหลังๆพูดเก่ง
อืม
เอออ่ะอ่ะ
เป็นเอฟ ซี พี่ทั้งสองเหมือนกันใช่
จริงเหรอเอาเอาฝากฝากข่าวเด่นวันนี้หน่อย สวัสดีหน่อย
ค่ะ ขอฝากเรด้าโซวิดาด้วยนะคะ เป็นอ่านางเอกหมอลำทางเสียงอีสานของคุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะ จะได้ก็ฝากผลงานแล้วก็ติดตามในฤดูกาลนี้น้ำละกันนะคะ
อืม ได้เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวน้องไปเตรียมตัวก่อน สวัสดีครับ เออ คิดถึงมากไม่เจอน้องก็นานมากตอนนี้โตเป็นสาวและเป็นนางเอกด้วย